สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนมาชมรีวิวของนะคะเพื่อนๆอ่ะ มาดามเปิดเลยค่ะ ของมาถึงแล้วนะ จากประเทศไทยนะคะ ว่ามาดูว่ามีอะไรบ้างหนักมากเลย
เดี๋ยว
เราไม่ได้ถ่ายหน้านะถ่ายแต่ของนะจ๊ะ ดูสิ อ้อยก็หาของอ้อยนั่นแหละอ้อย3 โลใช่ไหม
เราจะดูมันมีปลากรอบแต่ไม่รู้ว่าปลาเกล็ดขาวหรือปลากรอบ
ปลาอะไร
อันนี้รู้สึก
เหมือนปลาหมึกเนาะ
ปลากรอบป่ะ
ไม่ปลาเกล็ดขาว
ปลากรอบ
มา
เออปลากรอบอืม
สมุนไพร
อ๋อ
ของเธอป่ะ
ไม่
ของเธอปลากรอบปลา
ของฉันไม่มีปลาเกล็ดขาวนะประกอบเฉยๆ
ก็นั่นแหละปลากรอบ
อ่ะ
ก็จะดูว่าปลากรอบกับปลาเกล็ดขาวอ่ะมันไอ้นี่คล้ายๆกัน
ต่างกันยังไงใช่ไหม ย้อนแดดนะคะแกะไปเลยมันจะได้เห็น
อ๋ออันนี้ปลากรอบใช่ไหมอัน
นี่ปลากรอบนี่อย่างนี้ปลากรอบอันนี้สงสัยคิดว่าเป็นเกล็ดขาว
เอออัน ปลาเกล็ดขาวเอออันนี้ปลาเกล็ดขาว
อันนี้ฉันไม่ชอบปลาเกล็ดขาวฉันไม่ชอบเป็นของเธอ
เออ มา
ได้หนึ่งละของเธอได้ไปหนึ่งละอันนี้ก็ อ่ะปลากรอบด้วยใช่ไหมของเธอน่ะ
ไม่ของฉันปลาเกล็ดขาวอย่างเดียวปลากรอบของเธอ
โอเค ของเธอก็
แล้วก็
ปลาอันนั้นคราวนี้ก็เป็นปลา
อันนี้ปลาหมึกนี่ของเธออันนี้จับแล้วปลาหมึก
โห
อันนี้คืออะไรวะ ปลาอินทรีเค็มที่เขาหั่น
โอ้โห เยี่ยมมากเลย <laughs> ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะคะ <laughs>
อันนี้ปลาหมึกของฉัน
เต่าทองโอ้โห ขอดูหน่อยสิเต่าทองน่ะ
นี่
เออสวยสวย
ของฉัน
ว้า
กระสม
ว
เต่าทองกับไอ้นี่ครบแล้วนะ
เธอ
เออ
โชว์หน่อยสิความสวยงามน่ะ
สวยเนาะเออสมกับไอ้นั่นเหมือนกับภาพเลยอ่ะ
คราวหน้าฉันจะสั่งอันนี้แหละ
อืมสวย
โอ้โห
นี่โลนึง
โอ้คุณภาพ
โอ้ยสวยมากเลยคุณภาพมากเลย
โอ้ว้าว
อยากได้ อยากได้
อันนี้ก็คุณภาพ
เออ
เอ้ยอยากได้ อยากได้
เออดีเนาะอ้อยเนาะ
ยายสั่งไม่ผิดหวังเลยยายคนนี้
อืม
ของพวกเราเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้คือของ
อันนี้น่าจะเป็นของเธอแล้ว
พวกเราหมดนั่นแหละ
ปลาหมึก
อ่ะเธอก็เอาไป เนี่ยอยากได้อยากได้
เขาอยากได้อยากได้
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> สวยเนาะสวย
เดินเยอะที สวยมากเลย
สวยไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะได้ประมาณนี้
เออ
เพราะว่าอันนี้มันอยู่ในระดับเกรด A
เดี๋ยวที่เหลือเราก็ไปลุ้นที่บ้านนะคะเพื่อนๆอันนี้สวยมากเลยนะคะของ
อันนี้ก็สวยนี่ เดี๋ยวคราวหน้าจะซื้ออย่างเงี้ย
อ่ะเราก็จะเอาแบบนี้แหละค่ะอาจจะเอาตัวนี้
ซื้อ เนี่ยซื้ออันนี้นะไปให้อันเนี้ยน่ะไปให้ญาตินะ
เออ
โอ้ย
แต่ตัวเองไม่เอาใช่ไหมตัวเองไม่ได้กิน
ตัวเองไม่ได้กินแต่ให้เขา ได้ครบแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ เอา มาเปิดต่อนะคะเพื่อนๆ เอาหมดแล้วใช่ไหม
อืมไม่ไหน อ่าไปอันเพียงว่า ไปอัน
เอาดูโอ้โหปลาหมึกสวยมากเลยค่ะ สะท้อนแสงไหม
อันนี้2 กิโลกิโล
โอ้ย ถุงละ1 กิโลปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกแห้ง dry squid <laughs> ปลาหมึกแห้งนะคะเพื่อนๆ ปลาหมึกแห้งสองถุงละสงสัยเป็นถุงละ1 กิโลนะคะ ปลาหมึกแห้ง
อันนี้เราสงสัยปลาหมึกไข่อันนี้ค่ะบอกเลยว่า
ด้วยกันนั่นแหละอ่ะเอามาวางลงเลยค่ะ จะได้ดูนะคะ สวยงามมาก
อันนี้สงสัยสองกันกระบอกหัวจะได้2 กิโล
เป็นปลาหมึกนะคะ
นี่อันนี้
อันนั้นเป็น
ที่อันสั่งหาอันกุ้งอะนะคะ
กุ้งแห้งกุ้งแห้งเดี๋ยว
กุ้งแห้งงามแต่แท้
กุ้งแห้งดูนะเห็นไหม นี่คือกุ้งแห้งนะคะโอ้โหสวยมากเลย สวยงามมากนะคะกุ้งแห้ง
อันนี้เรา ของกันเลยค่ะ
อันนี้ปลาหวานใช่ไหม ปลาหวานนะคะอันนี้คือปลาหวาน
ตัวก็สั่ง2 กิโลบอกปลาหมึกค่ะนิด
ใช่
อืม
ปลาหมึก2 กิโลปลาวง 1หมึก2ปลาวง1แล้วก็ปลากรอบ ดูนะคะ ดูของนะคะ อันนั้นเป็นปลา นี่ปลาคิโกะอันนี้ค่ะปลาช่อนทะเลนี่ของมาดามนะคะ ช่อนทะเลนี่ สวยงาม เห็นไหม ช่อนทะเล นี่ปลาวงของข่อยอันนี้ ปลาวงของเดนิสนะคะ ปลาวงนะคะ
อันนี้ตัวเอา2 กิโลค่ะเนาะ
1 กิโล
1 กิโลค่ะ
จ้ะ เอาดูซิปลาอีกปลาหนึ่งมีปลาเค็ม ปลาเค็มของมาดามไง
อืม
ถุงก็ ยัดลงไปในนั้นก็ได้
ทุ่งตัวเอาไปทิ่มลงกันไม่ได้
<laughs> ไม่เอาใช่ไหม
อืม
ปลาหมึก อันนี้ โลละ1,200หรือ1,300จำไม่ได้ อันนี้คือเราอบ
อุ้ย ปลางามแต่ค่ะ งาม
งามนะคะอันนี้คือปลาอะไร
ปลาอันนั้นเดี๋ยวปลาเค็ม
ปลาเค็มโอ้โหแห้งเลยเนาะ
อืม
อันนี้ก็บ่เป็นเขาเอาไปตากบนคือว่าแห้งแท้
บ่มันคืออันเปียก ปลามันจะต้อง อันนั้น
ก็
อันนี้ของกัน ของกัน
กุ้ง
อันนี้ก็แบ่งของกันเหรอวะ
จ้ะ
อืม กุ้งอันกุ้งนั่นแหละฮะสิแบ่งปันเดียวเหรอวะ
แล้วก็กุ้ง แบ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่งเออ
เดี๋ยวเอาแบ่งเลยไหมหรือว่า
อืมไปแบ่งโลด
อย่างนี้ก็ขนของขึ้นมาข้างบนบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ คือวันนี้ไปเอาปลานะคะปลาที่ว่าส่งมาจากเมืองไทยนะคะเพื่อน ก็เป็นปลากรอบนะคะอันนี้คือแบ่งกันแล้วนะคะสั่งกันอยู่3คนนะคะ3คนก็ คนหนึ่งก็3 โลกับอีก2คนก็5 โลนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ค่าส่งทั้งหมดไปประมาณ 8,000 นะคะเพื่อนๆประมาณ 8,000 บาทนะคะ ค่าของนี่ก็ มันมี13 กิโลแล้วก็ส่งที่เมืองไทยอีก6 กิโลนะคะ 18,000 กว่าๆนะคะเพื่อนๆ ค่าของนะคะ ดูนะคะปลาหมึกนี่จะสวยมากเลยนะคะ ถ้าอันนี้เป็นเกรด A พรีเมียมนะคะเพื่อนๆมันก็จะมีเกรด A B C D เนาะอันนี้เขาเอาเกรด A พรีเมียมมาเลยนะคะเพื่อนๆปลานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะยานี้ก็จะ ลง เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะสนใจติดต่อได้นะคะครูเอนะคะเพื่อนๆ ใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวนี้จะ ส่งรับส่งทั่วประเทศนะคะเพื่อนๆ จะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่เป็นปลาวงยานี้ก็ซื้อไข่มาเยอะเลยนะคะเพื่อนซื้อไข่มาเยอะเลยหลายแพ็คนะคะ ซื้อไข่แล้วก็กล้วยนะคะ มีกล้วยมีหน่อไม้ ผักดองนะคะแล้วก็ อันนี้นะคะ จะว่าจะทำเย็นตาโฟนะคะเพื่อนแล้วก็มีหน่อไม้กระป๋องใหญ่ด้วยแล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บแบบนิ่มนะคะ แล้วก็ ผักซีแยงนะคะเพื่อนๆจะมาแกงหน่อไม้นะจ๊ะ ผักซีแยงแกงหน่อไม้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆของนะคะดูของที่ไปซื้อมาวันนี้นะคะ ก็ ของแห้งของอะไรก็เยอะมากเลยนะคะขอบคุณ ครูเอนะครูเอและกับน้องสาวนะคะเพื่อนๆที่ส่งของมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าใครสนใจก็จะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะสั่งได้นะคะส่งทั่วประเทศนะคะเพื่อนๆ กุ้งนี่งามมากเลยนะคะ อันนี้คือกุ้งแห้งนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือครึ่งกิโลนะคะ แบ่งกันครึ่งกิโลนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ดูกุ้งแห้ง